ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ไม่เอานักการเมืองค่ะผบ.ทหารสูงสุดคุมอำนาจเต็มส่งทหารคุมเข้มพื้นที่เองค่ะชาวหาดใหญ่สุดทนนายกเครือข่ายน้ำเงินสื่อสารพลาดจมทั้งเมืองค่ะ ชาวหาดใหญ่สุดทนค่ะไม่เอานักการเมืองผบ.ทหารสูงสุดคุมอำนาจเต็มส่งทหารคุมเข้มพื้นที่เองค่ะหลังกู้ภัยถูกขู่ยิงชาวหาดใหญ่สุดทนแล้วนะนายกเครือข่ายน้ำเงินสื่อสารพลาดทำจมทั้งเมืองค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ค่ะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะได้ระบุข้อความบอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยที่ถามกันเข้ามาผมปลอดภัยดีแต่ถามว่าหนักแค่ไหนบางคนบอกดูจากข่าวน่ากลัวมากตอบได้เลยว่าในพื้นที่มันน่ากลัวและหนักหนากว่าที่เห็นในข่าวอีกครับราบพนาศูนย์น่าจะเป็นคำที่แสดงนิยามของน้ำท่วมครั้งนี้ได้ดีที่สุดบางคนสูญเสียแทบทุกสิ่งที่สร้างมาทั้งชีวิตทุกฤดูฝนชาวหาดใหญ่จะฟังเทศบาลเป็นหลักเพราะส่วนกลางเช่นกรมอุตุจะใช้คำซ้ำๆที่พิมพ์ในประกาศเช่นระวังน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มซึ่งบางครั้งนะตกแค่เล็กน้อยกรมอุตุก็ใช้คำพูดที่ไม่ต่างกันไม่ได้สื่อถึงความรุนแรงแต่เทศบาลจะสื่อสารโดยใช้ระบบสีธงค่ะซึ่งชาวหาดใหญ่จะเข้าใจว่าคืออะไรในรอบนี้มีระบบแจ้งเตือนจากส่วนกลางก่อนแต่เทศบาลกลับสื่อสารไปคนละทางแม้ทุกคนได้รับสัญญาณเตือนแต่เทศบาลกลับยังบอกประชาชนว่าธงเขียวสิ่งที่ตามมาก็คือคนหาดใหญ่ก็ต้องเชื่อสิ่งที่เทศบาลสื่อสารมาโดยตลอดทั้งชีวิตและมองคำเตือนที่ดังจากในระบบเป็นแค่ข้อความที่เหมือนคำเตือนทุกๆครั้งของกรมอุตุวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาผมได้รับข่าวว่าคอหงยกธงแดงสิ่งที่ทำก็คือรีบบอกพ่อว่าคอหงธงแดงป้าเอารถเก็บที่สูงก็ดีแต่หาดใหญ่ยังโอเคนายกเทศบาลบอกว่าเอาอยู่ 5 นาทีหลังวางสายพ่อโทรมาบอกน้ำเต็มถนนในเมืองแล้วแต่อาจเป็นแค่น้ำระบายไม่ทันเพราะฝนตกหนักมากหลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงทราบว่าหาดใหญ่ขึ้นธงเหลืองผมรีบขับเพื่อจะเข้าบ้านแต่ทางถูกตัดขาดเรียบร้อยระหว่างจากม.สงขลานครินทร์เข้าเมืองไม่เกินชั่วโมงทั้งเมืองเริ่มโกลาหลและข่าวก็ประกาศธงแดงแทบในทุกพื้นที่ของหาดใหญ่และผมคาดกับพ่อแม่โดยสมบูรณ์จากธงเขียวไปถึงธงแดงเวลาน้อยมากแทบไม่มีใครเตรียมอะไรทันแน่นอนวันอาทิตย์น้ำเริ่มลดผมรีบกลับบ้านเพื่อจะพาพ่อเข้าไปในมหาวิทยาลัยแต่สิ่งที่ได้คำตอบคือในวิทยุบอกน้ำเริ่มลดแล้วนะทางเทศบาลกับนายกเทศมนตรีบอกเป็นแค่น้ำหลากรอระบายมันลงเร็วพรุ่งนี้ทุกอย่างก็เป็นปกติแต่ในขณะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีฝนชุดใหญ่กำลังจะมาอีกนะแทนที่จะเตือนประชาชนให้เตรียมรับน้ำมหาศาลอีกระลอกกลับบอกในแง่ดีว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย เย็นวันนั้นฝนเริ่มกระหน่ำอีกผู้คนก็เริ่มทำความสะอาดบ้านและพร้อมตื่นมาทำงานกลับพบว่าน้ำเริ่มทะลักเข้าบ้านอีกครั้งอย่างไม่รู้ตัวน้ำมาเร็วมากหลายคนเข้าบ้านไปช่วยครอบครัวขนของขึ้นชั้น2แล้วออกมาไม่ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วและระบบไฟระบบสื่อสารก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงน้ำท่วมขึ้นสูงจนมิดชั้น2หลายคนที่ติดอยู่ออกมาไม่ได้รวมถึงหมออาจารย์แพทย์ที่รู้จักขณะนี้ก็ไม่ทราบชะตากรรมได้เห็นโพสต์ขอความช่วยเหลือว่าน้ำกำลังท่วมคนในบ้านออกมาไม่ได้เพราะหน้าต่างเป็นลูกกรงเสียงขอความช่วยเหลือถูกตะโกนออกทางหน้าต่างไปทั้งเมืองแต่เรือที่จะช่วยเหลือกลับแทบไม่มีคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตุนเสบียงแม้แต่น้อยรวมถึงพ่อแม่ที่บ้านก็แทบติดต่อไม่ได้ไม่รู้ชะตากรรมคำถามก็คือทำไมระบบแจ้งเตือนเทศบาลรอบนี้มันถึงแย่ได้ขนาดนี้ทำไมกล้าพูดว่าเอาอยู่มันคือชีวิตคนทั้งเมืองเอามาทำเป็นเล่นงูงูปลาปลาแบบนี้ได้หรอนะน้ำท่วมมันเป็นภัยธรรมชาติไม่มีใครโทษใครได้เพราะครั้งนี้มันหนักจริงแต่สิ่งหนึ่งที่ความเสียหายมากขนาดนี้คือข่าวที่ออกมาจากเทศบาลเพื่อหน้าตาหรืออะไรก็ตามคณะทำงานหาดใหญ่ที่ดูพยากรณ์ปริมาณฝนไม่เป็นมันจะควรมาทำงานเพื่อหาดใหญ่หรอส่วนกลางก็แย่ไม่ต่างกันทุกคนยืนดูการผัดข้าวแทนที่จะรีบมาช่วยชีวิตคนการถ่ายภาพมันสำคัญกว่าชีวิตคนสินะเข้าวันที่2ที่3แล้วนะยังแทบไม่มี response นะจากหน่วยงานร่วมกันช่วยหาดใหญ่เถอะครับไม่รู้ว่าเมืองนี้จะยังกลับมาได้อีกไหมแต่มันหนักหนาจริงๆหนักจนบรรยายไม่ได้มีอะไรช่วยได้อยากให้ร่วมกันครับเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆทั้งนี้ค่ะนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ค่ะก็คือนายณรงค์พร ณ พัทลุงค่ะหรือปลัดแป้นนะถือเป็นข้าราชการนักปกครองค่ะเคยเป็นนายอำเภอในหลายพื้นที่ของจังหวัดสงขลาและก็เป็นปลัดจังหวัดอีกหลายจังหวัดค่ะแล้วก็มีความใกล้ชิดกับเครือข่ายพรรคสีน้ำเงินค่ะขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีรายงานว่าบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านเกาะหมีในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะซึ่งด้านในก็เป็นชุมชนเกาะหมีที่น้ำท่วมสูงค่ะเกือบที่จะถึงบริเวณชั้น2แล้วและมีคนอีก100 กว่าชีวิตค่ะที่ยังติดค้างอยู่ภายในนะซึ่งยังไม่ได้อพยพออกมาค่ะแล้วก็มีรายงานว่ามีผู้ประสบภัยค่ะไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่ช่วยล่าช้าค่ะกระพริบไฟเรียกแล้วก็ยิงปืนไล่หลังคนขับเจ็ตสกี3นัดค่ะขณะเข้าตรวจสอบเส้นทางเพื่อหาทางลำเลียงอาหารนำไปส่งให้กับผู้ประสบภัยนะจนต้องหยุดภารกิจเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
มันไม่ใช่อ่ะมันยิงปืนใส่เงี้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ดูก่อนนะดูก่อนดูก่อน ไม่ได้พี่
คือผมเข้าใจเขาว่าพยายามบอกให้ช่วยแต่ปัญหามันจอดไม่ได้บางจุดจอดไม่ได้แล้วนี่โดนอะไรกัดก็ไม่รู้ แต่คือเข้าใจอ่ะแต่ว่ามันจอดไม่ได้อ่ะ
โอ้ยิงปืนใส่เงี้ยจบ
ไป
และล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 26 พฤศจิกายนค่ะพลโทวันชนะสวัสดีโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าได้แถลงข่าวภายหลังกองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดส่งกำลังพลและทีมแพทย์ตลอดจนสิ่งอุปกรณ์สนับสนุนภารกิจภาคสนามและสิ่งของบรรเทาทุกข์เสริมทัพช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาบอกว่าปัจจุบันได้มีการแบ่งพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ที่วิกฤตหนักเพราะเป็นจุดที่น้ำไหลมารวมตัวกันโดยในส่วนพื้นที่รอบอำเภอหาดใหญ่จะมีกองพันประจำอำเภอนะของกองทัพบกในการดูแลและก็มีกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยร่วมด้วยค่ะส่วนอำนาจหน้าที่ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการควบคุมกำกับดูแลนะคะศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าที่กองบิน 56 จังหวัดสงขลาค่ะคือการบูรณาการให้งานทุกอย่างมีความกระชับมากขึ้นซึ่งเชื่อว่าจะสามารถทำงานได้ดีขึ้นและผบ.ทหารสูงสุดค่ะจะรายงานตรงไปที่นายกรัฐมนตรีในเรื่องของความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ซึ่งหากวิกฤตเร่งด่วนผบ.ทหารสูงสุดสามารถตัดสินใจในหน้างานได้เลยค่ะส่วนข้อกังวลก็ยอมรับว่ามีเรื่องความสับสนวุ่นวายแม้ยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือจะมีการนำมารวมและก็การช่วยเหลือยังไม่ทันท่วงทีกับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนพลโทวันชนะกล่าวอีกว่าสิ่งที่พิสูจน์แล้วคือน้ำใจของคนไทยที่มีมากกว่าน้ำที่ท่วมจึงขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันช่วยเหลือกันส่วนข้อผิดพลาดที่ผ่านมาจะเป็นข้อแก้ไขและปรับปรุงในอนาคตเช่นเดียวกับกรณีที่มีกู้ภัยถูกยิงขู่ขณะเข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนซึ่งทราบข่าวว่าเป็นการยิงย้อนหลังเข้ามาคาดว่าน่าจะเกิดจากความไม่พอใจทั้งในเรื่องของความล่าช้าในการช่วยเหลือแต่ไม่ใช่สาเหตุจากการกระทบกระทั่งซึ่งขณะนี้เรารู้แล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวเกิดขึ้นที่พื้นที่ใดก็คงจะให้ทหารไปอำนวยการเองและไปทำความเข้าใจกับประชาชนทั้งนี้เชื่อว่าไม่มีใครที่มีเจตนาที่ไม่ดีโดยกองทัพจะทำหน้าที่การบูรณาการในเรื่องของความปลอดภัยทั้งหมดแต่ปัจจุบันนี้ขอโฟกัสที่หน้างานในขณะที่ศูนย์พักพิงจัดอยู่ใน 5 พื้นที่ค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ